สวัสดีครับทุกท่านกันนะครับผม ช่วงนี้ขออนุญาตนะครับผมเปิดวงนะฮะแล้วก็บูชาครูสักรอบนะครับผมแต่ว่าร่วมสนุกกับพวกเราแสนรักชูดวงจากเพชรบุรีครับ เสียงตบมือต้อนรับเลยแล้ว
อัตลักษณ์อันยิ่งใหญ่ในสยาม คือบ่อเกิดความงดงามล้ำสมัย จากรากเหง้าบรรพชนของคนไทย สืบทอดให้ธำรงอยู่คู่แผ่นดิน รำวงไทยบอกนาฏกรรมประจำชาติ งามวิลาสทรงคุณค่าวิจิตรศิลป์ เราปวงชนลูกหลานไทยในธานิน ขอสืบสานศาสตร์และศิลป์คู่จิตไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ บัดนี้ ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติ จะได้พบกับมิติแห่งความประทับใจ จากนักร้องที่ท่านชื่นชอบ นางรำที่ท่านถูกใจและรอคอย ลีลาใดไม่ถูกใจโปรดอภัย เพลงใดบังเอิญไพเราะถูกใจท่าน โปรดเก็บไว้ เป็นความสุข นับต่อจากนี้ ทุกท่านจะได้พบกับอภิมหาความบันเทิงที่ทุกท่านอยากฟังและรอชม ขวัญใจลูกทุ่งที่ทุกท่านรู้จัก กับพวกเรา แสนรักชูดวง กราบสวัสดีพี่ๆชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้พบกับพวกเราอย่างแน่นอนกับแสนรักชูดวง พร้อมด้วยน้องๆรำสาวสวยจากเพชรบุรีเพชรโสภาดาวดวงใจ อีกสักครู่ครับพบกับความสนุกเต็มรูปแบบกับพวกเราอย่างแน่นอน
อดใจรอสักครู่เดียวแล้วกันนะครับผม ค่ำคืนนี้มีดนตรีหลายรูปแบบนะครับผมอย่าลืมพวกเรากับวงเพชรบุรีนะจ๊ะ
เพื่อสักการะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าวงดนตรีแสนรักครูดวงพร้อมด้วยน้องๆนางรำสาวสวยเพชรโสภาดาวดวงใจ เรียนเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้
คนรักเก่ามันก้าวขึ้นเสน่ห์ แม่จะยิ้ม ไม่ยิ้มไม่ทันสมัย พอยิ้มไม่หวานน้องจึงไม่ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่เชื่อใจจำจางจึงเป้าปานไม่ทันให้เขามาขอ น้องนางคนนี้ที่ไปได้เขาเชื่อดคออยากมองแล้วผู้ชายหล่อๆที่มันก็สอเขาก็เลย พนาพี่เก่าไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่เรามาตั้ง100 ปี เพราะแฟนคนใหม่ของเขาไม่เชื่อใจรัสเซียน้องที่เห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่ามันก้าวนั้นขึ้นสนี แม่ยิ้มไปยิ้มไม่ยังคนไม่ว่า มันล้าสมัยเวทีแล้วผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบกันดีกว่าดูโตแม่ ไม่ทันสมัย มันหน้าพี่เก้าไม่ทันสมัย มันเสื้อทันในที่ใส่เรามาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ของก็ไม่ชื่นใจละสิ น้องจริงดีเป็นของพี่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิมแม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ยังคนไม่ว่า มันล้าสมัยทุกทีแล้วผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบไปดีฝ่าผู้โตนา ทันสมัย
รอบรำถวายมือบูชาครูในรอบที่สองในจังหวะสามช่ากับบทเพลงคิดถึงบ้านเกิดครับ สายลมโบกเปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอ คิดถึงผู้ทองเคยมองหัวใจ ไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพัน นั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้และไม่มีต้อยต่ำ หลวงโพธารามยังจำสวยงาม สง่า หลวงพ่อเปลี่ยน เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครเป็นจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเตรกวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นอยู่ที่นั่นหลวงปู่คุ้มครองให้เป็นนักของสุพรรณ อยากไปกราบลาไปกราบรูปปั้น อีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้พบดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที
วัดโพธาราม วัดโพธารามยังจะ มองเห็นตั้งแต่เด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่น ที่นา หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องโซบาน อยากไปกราบ ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งและให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้พบนางอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที วัดโพธาราม
สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ขอบคุณครั
นี่ครับผมที่จบไปเมื่อสักครู่นะฮะเป็นภาพบรรยากาศความสวยงามของการเปิดวงและก็บูชาครูนะครับผมของพวกเราแสนรักชูดวงจากเพชรบุรีนะครับผมพร้อมด้วยทีมงานนางรำสาวสวยนะฮะ
บ
อ่า
จากเพชรโสภากันด้วยนะครับผมก็ค่ำคืนนี้ก็มีดนตรีหลายรูปแบบเลยนะครับผมให้พี่ขึ้นมาร่วมสนุกสนานกันนะครับผมแล้วก็ค่ำคืนนี้มีรำวงย้อนยุคกับพวกเราแสนรักชูดวงด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้นำความสนุกสนานมอบให้กับท่าน
ถูกต้องแล้วครับผม
ทุกแนวทุกผลงานเพลงเลย
ถูกต้องแล้ว
นะครับผมในเพลงย้อนยุคในจังหวะต่างๆแล้วก็เพลงร่วมสมัยกับอีกหลากหลายผลงานเพลงเลยสามารถแนะนำผลงานเพลงขึ้นมาได้นะครับผมรำวงเพชรบุรีนะจะได้เป็นรอบๆกันไป
ครับผม เป็นรอบๆเนาะ
นะฮะรอบหนึ่งก็มาสัก4 5 6